สวัสดีครับผม เมื่อวานพามาดูตีนา วันนี้พามาดูหว่านแล้วนะครับผม วันนี้ก็เริ่มหว่านทีละแปลงนะครับ อันนี้ใช้เครื่องใช้คนนะครับผม โดรนน่าจะไม่ว่าง น่าจะไปหลายพื้นที่ วันนี้ก็ใช้คนหว่านใช้เครื่องนะครับผม เครื่องพ่น เครื่องหว่าน นี่ก็โอ้ ได้หลายอยู่ครับผม พาชมบรรยากาศหว่านข้าวนาปังนะครับผม ข้าว หว่าน สามเครื่องเลยเหรอ สี่เครื่อง ห้าเครื่อง น่าจะนั่งพักกันอยู่ช่วงนั่งพักนะครับผม ข้าวหมดก็ไปเอาใหม่ นี่เขาสูบน้ำเข้ามานะครับผมหว่าน ไล่หว่าน มีปลามาด้วยเนี่ยนะตอนเขาสูบปลาน่าจะติด ไอ้หัวไอ้นั่นมาหัว พญานาค ต้องยืนยืนรอกันเดี๋ยวหลง ดียังเดินง่าย แต่ไปเจอลมๆนี่โอ้โห ไปเติมใหม่หมด หมดกระป๋อง พื้นล่างมันน่ะมันแข็ง มันไม่โหลมเดินง่ายเลย พวกหว่านข้าวชอบเลยแบบนี้ ไปเจอลมๆนี่ พวกหว่านข้าวนี่โอ้โห ปวดหัว หัวจะปวด วันนี้น่าจะหว่านเสร็จ ห้าเครื่องนะครับผม เดินคนละ แถว ตั้งแถวเดิน บรรยากาศรอบๆท้องนานะครับผม นู่นยันนู่นนะครับผมวันนี้ วันนี้จะเสร็จ ไม่น่าจะเสร็จนะ น่าจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แต่ไม่แน่ เพราะว่ายิ่งเย็นมันก็ เขาก็จะหว่าน เทข้าวใส่ถัง มีลูกมือมาด้วยนะครับผมตัวน้อย <laughs> เล่นน้ำใช่ไหมน่าจะชอบเล่นน้ำ ที่โคลน กว้างใหญ่ เนาะนึกว่าเสียงคนนี่ เสียงแพะมันร้องเหมือนคนนะ นู่นครับผมไปเริ่มต้นแต่ตรงโน้นไม่ไม่ กลัวหลง เติมข้าว พันธุ์ข้าวหอมปทุม กัน นี่ครับผมหว่านข้าวนาปังนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม